ตอนที่หนึ่งรองเท้าแตะต้านแรงโน้มถ่วง ทุกคนหยุดการลอยตัวอันน่าเบื่อหน่ายไว้ก่อน ฉันมีการค้นพบที่สำคัญกว่าการหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเสียอีก ขณะที่ฉันกำลังจัดระเบียบช่องเก็บของส่วนตัว ฉันเจอมัน รองเท้าแตะคู่โปรดของฉัน ที่แอบเอาขึ้นมาด้วย สีฟ้าสดใส หูคีบแข็งแรง แล้วฉันก็นึกขึ้นมาได้ ถ้าฉันสามารถใช้มันเป็นอุปกรณ์ต้านแรงโน้มถ่วงแบบบ้านๆได้ล่ะ แทนที่จะต้องสวมรองเท้าบูทอวกาศหนักๆตลอดเวลา ฉันแค่อยากสัมผัสพื้นผิวอย่างมั่นคงบ้าง ฉันจะเรียกมันว่า รองเท้าแตะต้านแรงโน้มถ่วง รุ่นซุปเปอร์คีบ ฉันจะต้องใช้เทปพันสายไฟเหลือๆ พลังงานจากแบตเตอรี่สำรองที่ไม่ได้ใช้ และความคิดสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด โอเค ฉันผูกมันไว้ที่ข้อเท้า ต่อสายไฟจิ๋วๆที่พันรอบหูคีบ มันน่าจะสร้างสนามพลังแม่เหล็กจิ๋วๆ ให้ฉันยึดกับพื้นยานได้ เอาล่ะ ถึงเวลาทดสอบแล้ว ฉันจะเปิดสวิตช์พลังงาน รู้สึกถึงพลังงานแล้ว ฉันจะลองเหยียบพื้นยานดูนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ my god ฉันยืนได้ ฉันยืนได้แล้ว ฉันรู้สึกมั่นคงมาก เหมือนกลับมาอยู่บนโลกอีกครั้ง ฉันจะลองเดินไปที่ห้องครัว เพื่อเปิดหลอดลาซานญ่าอย่างมีสไตล์ นี่เหมือนวิเศษมากเลย เป็นอิสระจากความลอยตัว แต่เดี๋ยวก่อน ฉันลืมไปอย่างหนึ่ง คือมันมีพลังยึดแค่ที่เท้าฉันไง ส่วนที่เหลือของร่างกายฉันก็ยังต้องลอยตัวอยู่ดี ตอนนี้ฉันยืนติดกับพื้น แต่ตัวฉันโน้มเอียงไปข้างหน้า เหมือนกำลังทำท่าว่ายพื้นยานอวกาศค้างเติงแบบนี้เลย ฉันขยับตัวไม่ได้ ขาฉันยึดแน่น แต่แขนฉันลอยอยู่เหนือหัว ช่วยด้วย ยานอวกาศ ฉันติดอยู่กับพื้นด้วยรองเท้าแตะ ตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ แนะนำให้ถอดอุปกรณ์ที่ยึดติดขาออกทันที ฉันถอดไม่ได้ ฉันต้องคลายเทปพันสายไฟก่อน ฉันต้องเรียกเพื่อนร่วมภารกิจมาช่วย นี่มันเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ผิดวิธีที่สุดในประวัติศาสตร์อวกาศเลย โอ้รองเท้าอวกาศของฉัน ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย ในช่วงเวลาว่างที่โลกยังคงอยู่ห่างไกลไปอีกหลายปีแสง ฉันเริ่มค้นพบความจริงที่ลึกซึ้ง นั่นคือทุกสิ่งในจักรวาลมีความสัมพันธ์กับหมูกระทะ อย่าเพิ่งหาว่าฉันบ้า ฟังให้จบก่อน ตอนที่สองทฤษฎีหลุมดำของหมูกระทะ ลองคิดดูนะ หลุมดำคือจุดที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล ดูดกลืนทุกสิ่ง แม้แต่แสง ทีนี้ลองนึกถึงกระทะหมูกระทะทองแหลงร้อนๆ มันมีพื้นที่ส่วนกลางที่ร้อนจัด คอยดูดกลืน เนื้อหมูสไลด์ เบคอน และบรรดาเห็ดต่างๆ ที่เราวางลงไป ก่อนจะหายวับไปในกระเพาะอาหารของเรา ขอบเขตของหลุมดำที่เราเรียกว่าขอบฟ้าแห่งเหตุการณ์ คือจุดที่ไม่มีอะไรสามารถหลุดรอดออกมาได้ ลองเปรียบกับน้ำจิ้มซุกี้รสเด็ด เมื่อเนื้อหมูจุ่มลงไปในน้ำจิ้มแล้ว มันไม่สามารถกลับมาเป็นเนื้อหมูธรรมดาได้อีกแล้ว มันถูกดูดกลืนด้วยรสชาติ และถูกกำหนดชะตาให้เข้าสู่การบริโภค นี่คือขอบฟ้าแห่งรสชาตินีล่า ฉันพยายามจำลองมันด้วยเสบียงที่เหลือ ฉันใช้หลอดซอสถั่วเหลืองเป็นเนื้อหมู และใช้ลูกกลมพลาสติกเป็นกระทะ ถ้าฉันปล่อยซอสถั่วเหลืองในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง มันจะลอยฟุ้งไปทั่วสภาวะ แต่ถ้ามีแรงดึงดูดของความอยากอาหารเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะพุ่งตรงสู่ปากฉันทันที นั่นคือแรงโน้มถ่วงทางจิตวิทยาของหมูกระทะ นักบินอวกาศ ท่านกำลังพูดถึงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ หรือกำลังหิวอย่างรุนแรง นี่คือวิทยาศาสตร์ขั้นสูง ยานอวกาศ ความหิวนั่นแหละ คือเชื้อเพลิงของทฤษฎีนี้ ถ้าฉันสามารถหาหมูกระทะดั้งเดิมในอวกาศได้ เราจะสามารถไขปริศนาเรื่องหลุมดำได้สำเร็จ ฉันเชื่อว่าต้องมีดาวเคราะห์สักดาวหนึ่งที่เป็นดาวเคราะห์แห่งน้ำจิ้ม มีแม่น้ำเป็นน้ำจิ้มรสจัด และมีดาวบริวารเป็นกระเทียมและพริกสับ และมีระบบสุริยะหนึ่งที่มีวงโคจรของผักบุ้งล้อมรอบดวงอาทิตย์ที่ทำมาจากไข่ไก่ มันคือสุดยอดแห่งความสมบูรณ์แบบไทยจักรวาล ดังนั้นเป้าหมายต่อไปของภารกิจไม่ใช่กาแล็กซี่ใหม่ แต่คือการค้นหาหลักฐานทางดาราศาสตร์ที่บ่งชี้ถึงหมูกระทะมวลสูง ฉันจะรายงานศูนย์บัญชาการว่าฉันต้องเปลี่ยนเส้นทางเพื่อตรวจสอบสัญญาณคลื่นวิทยุที่ฟังดูเหมือนเสียงเนื้อหมูตกกระทบกระทะร้อนๆ ขอให้พลังแห่งหมูกระทะจงอยู่กับท่าน
ตอนที่ สาม ภารกิจตามหาปลาทูในทางช้างเผือก ถึงเพื่อนร่วมภารกิจทุกนาย ฉันได้รับรหัสลับจากความปรารถนาในจิตใต้สำนึก ภารกิจนี้คือการตามหาปลาทู ใช่แล้ว ปลาทูนึ่งที่มาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ มันอาจจะฟังดูไร้สาระ แต่ในความว่างเปล่านี้ นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้ ยานอวกาศ จงปรับคลื่นวิเคราะห์กลิ่น ไปที่ระดับความหอมของปลาทูทอด ใช้เครื่องตรวจจับอนุภาคกลิ่นอินทรีย์ที่ฉันดัดแปลงเอง มันสามารถแยกแยะกลิ่นได้ทุกชนิด ตั้งแต่กลิ่นสนิมอวกาศ ไปจนถึงกลิ่นหอมแดงเจียว เราต้องหาแหล่งกำเนิดกลิ่นนั้น ตรวจพบร่องรอยกลิ่น ระบุแหล่งกำเนิดได้ที่บริเวณใจกลางทางช้างเผือก คาดว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีองค์ประกอบของโซเดียมและฟอสฟอรัสสูง หรืออาจเป็นแค่ฝุ่นเมฆแก๊ส ไม่ใช่ฝุ่นแก๊สแน่ นั่นคือกลิ่นของความเค็มที่พอดี เดินเครื่องเต็มกำลัง เราจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ แต่การเดินทางสู่ใจกลางกาแล็กซี่มันไม่ง่าย เราต้องผ่านกลุ่มเมฆก๊อสพิษ และฝุ่นอวกาศที่เหมือนผงชูรสตกค้าง ฉันกำลังหลีกเลี่ยงก้อนหินอุกกาบาตที่มีรูปร่างเหมือนหัวปลาทูขนาดใหญ่ มันช่างเย้ายวน แต่เราต้องมีสมาธิ โอเค ฉันรู้สึกได้ถึงกลิ่นแล้ว มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกลิ่นไอทะเลที่ผสมกับน้ำปลาชั้นดี ดูเหมือนว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนั้นจะมีบรรยากาศที่คล้ายกับตลาดสดในวันศุกร์ ฉันเตรียมชุดอวกาศสำหรับภารกิจสำรวจพื้นผิวแล้ว ในกระเป๋าชุดอวกาศมีช้อนส้อมพับได้ ลงจอดอย่างนุ่มนวล ฉันก้าวเท้าแรกบนพื้นผิวที่ดูเหมือน ดินเผา แต่พอวิเคราะห์ใกล้ๆ เออ ไม่นะ มันไม่ใช่ปลาทู มันคือซากฟอสซิลของดาวเคราะห์น้อยที่มีแร่ธาตุคล้ายเปลือกหอย กลิ่นที่ได้มันเป็นแค่ปฏิกิริยาทางเคมีของแร่ธาตุกับแสงอาทิตย์ มันคือความว่างเปล่าที่มีกลิ่นหอมปลอมๆ ความหวังของฉันสลายไปในอากาศ ไม่มีปลาทูในทางช้างเผือก ไม่มี และไม่มีแล้ว ยานอวกาศ เรากลับกันเถอะ ภารกิจล้มเหลว บทเรียนที่ได้คืออย่าเชื่อกลิ่นในอวกาศ คืนนี้คงต้องกลับไปกินหลอดรสลาซานญ่าที่มีรสชาติเหมือนความผิดหวัง ตอนที่ สี่ เมื่อนักบินอวกาศลืมกุญแจยานไว้ที่โลก เอาละ ตรวจสอบทุกระบบ ระบบขับเคลื่อน ทำงาน ระบบนำทาง พร้อม สัมภาระทั้งหมดถูกจัดเก็บเรียบร้อย เดี๋ยวนะ อะไรบางอย่างมันขาดไป ฉันกำลังหาสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเดินทางกลับบ้าน กุญแจ กุญแจยานอวกาศ โอ้ ไม่นะ ฉันจำได้แล้ว ฉันวางมันไว้บนโต๊ะ ข้างๆแก้วกาแฟที่บ้าน ตอนที่ฉันกำลังวุ่นวายกับการเช็ครายชื่ออุปกรณ์ แล้วฉันก็ลืมกุญแจ กุญแจดอกเดียวที่ใช้สตาร์ทยานอวกาศมูลค่าหลายล้านบาท ศูนย์บัญชาการ ศูนย์บัญชาการ เรามีปัญหาที่ใหญ่กว่าแรงโน้มถ่วง คือปัญหาของสมองของฉันเอง ฉันลืมกุญแจยานไว้ที่โลก นักบินอวกาศ ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร ยานอวกาศรุ่นนี้มีระบบสตาร์ทด้วยรหัสผ่านความปลอดภัยสูงไม่ใช่หรือ ใช่ครับ แต่รหัสผ่านมันถูกเข้ารหัสไว้ในพวงกุญแจรูปปลาวาฬของผม ถ้าไม่มีกุญแจก็ไม่มีรหัส นี่มันเหมือนกับคุณไปเที่ยวทะเลทราย แล้วลืมกุญแจรถยนต์ไว้ที่บ้านพักต่างอากาศ แต่บ้านพักต่างอากาศของผมอยู่ห่างออกไปหลายล้านกิโลเมตร ฉันติดอยู่กลางอวกาศ เพราะกุญแจดอกเล็กๆ ที่มีพวงกุญแจปลาวาฬห้อยอยู่ ฉันไม่น่าอายขนาดนี้มาก่อนเลย เอาละ ฉันต้องลองใช้ความคิดแบบบ้านๆดู ฉันจะลองเอาคลิปหนีบกระดาษ ที่แอบเอาขึ้นมาด้วย มาลองเสียบที่ช่องสตาร์ท ไม่ติด ลองใช้พลังงานจากแบตเตอรี่สำรองของแปรงสีฟันไฟฟ้า ไม่ได้ผล เหลือทางเดียว ฉันต้องส่งจิตเทพไปที่โลก ให้ใครสักคนเดินทางมาเอากุญแจให้ฉัน น้องชาย ถ้าแกได้ยินพี่ เอาพวงกุญแจปลาวาฬมาให้พี่ที มันอยู่บนโต๊ะ นักบินอวกาศ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ เราตรวจพบคลื่นสมองที่ผิดปกติอย่างรุนแรง ฉันกำลังพยายามใช้พลังจักรวาลเพื่อแก้ไขความผิดพลาดของมนุษย์ โอเค ไม่น่าจะสำเร็จ ดูเหมือนว่าฉันคงจะต้องลอยเคว้งคว้างอยู่ที่นี่ จนกว่าใครสักคนจะสังเกตเห็นว่ายานลำนี้ไม่เคลื่อนที่มาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว ฉันจะไปหาผ้าห่มและเปิดเพลงเศร้าๆฟัง ฉันจะเรียกมันว่าการจำศีลแบบไม่ตั้งใจ
ตอนที่ ห้า สัมภาษณ์เอเลี่ยนหน้าตาเหมือนทุเรียน เอาละฉันกำลังยืนอยู่ตรงหน้า สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ฉันเชื่อว่ามาจากดาวเคราะห์แห่งความหอมหวาน รูปร่างของมันกลมๆ มีหนามแหลมทั่วตัว สีเขียวอมเหลือง มันเหมือนทุเรียนที่ลอยได้ แล้วมันก็กำลังจ้องมองฉันด้วยดวงตาหลายคู่ที่ซ่อนอยู่ตามหนาม สวัสดีครับ ผมชื่อมาจากดาวเคราะห์โลก ผมขออนุญาตเรียกท่านว่าท่านทุเรียนนะครับ ท่านทุเรียน ท่านมีจุดประสงค์อะไรในการเดินทางมาที่นี่ครับ หรือว่าท่านมาเพื่อชิงสมบัติความเบื่อของฉันไป ท่านทุเรียนส่งเสียงตอบกลับมา มันเป็นเสียงคือ คือพรึบ ปุ๋ย เหมือนเสียงหม้อหุงข้าวที่กำลังจะเดือด หรืออาจจะเป็นเสียงหัวเราะแบบต่างดาว ฉันจะลองวิเคราะห์คลื่นเสียง คลื่นเสียงแปล อยากกินกล้วย อยากกินกล้วยหอม ท่านทุเรียนอยากกินกล้วยหอมเหรอครับ โชคดีที่ผมแอบเอากล้วยตากมาด้วย ผมจะลองยื่นให้ท่านดูนะ แต่เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่าน้ำของท่านกำลังเปลี่ยนไปสีม่วงแล้ว นี่หมายความว่าอะไร ท่านพอใจหรือว่าท่านแพ้กล้วยตาก โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยเรื่องวัฒนธรรมดีกว่าครับ ท่านทุเรียน บนดาวของท่าน เวลาพูดว่ารัก ท่านต้องทำท่าทางแบบไหนครับ ทันใดนั้น ท่านทุเรียนก็สั่นสะเทือน และปล่อยอะไรบางอย่างออกมาจากตัวมัน มันคือก้อนกลมๆสีเหลืองอ่อน ลอยออกมาจากรอยแยกตามหนาม มันเหมือนเมล็ดขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นของขวัญ ฉันควรจะรับมันไว้ดีไหม หรือมันเป็นอาวุธร้ายแรง ฉันตัดสินใจรับมันไว้ มันมีกลิ่นหอมหวานเหมือนคัสตาร์ด และดูเหมือนท่านทุเรียนกำลังโบกมือลา ด้วยการกระดิกหนามของมัน ลาก่อนท่านทุเรียนอวกาศ ฉันจะนำเมล็ดนี้ไปวิเคราะห์ที่โลก บางทีนี่อาจจะเป็นหลักฐานที่ว่าของหวานคือภาษาสากล ตอนที่ หก การปลูกต้นกระเพราบนดวงจันทร์ ภารกิจสำรวจหินและฝุ่นของนาซานั่นมันน่าเบื่อ ภารกิจที่แท้จริงของฉันคือ การทำให้ดวงจันทร์แห่งนี้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรไทย ฉันเตรียมพร้อมสำหรับการปลูกพืชที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นคือต้นกระเพราเพื่อมื้ออาหารที่คู่ควรกับนักบินอวกาศอย่างแท้จริง ฉันใช้ดินพิเศษที่เอามาจากโลก ผสมกับผงฝุ่นดวงจันทร์เล็กน้อย เพื่อให้มันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และนี่คือกล่องปลูกพลาสติกพิเศษที่ฉันดัดแปลงมาจากกล่องเก็บเครื่องมือ ฉันกำลังติดตั้งไฟ แอล อี ดี สีม่วง เพื่อจำลองแสงอาทิตย์ที่ดีที่สุด ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบเพื่อรสชาติเผ็ดร้อนที่ฉันรอคอย เอาละเมล็ดกระเพราผู้กล้าหาญจงเจริญนะ ฉันกำลังคลุมดินอย่างเบามือ เหมือนกำลังกล่อมลูกน้อย ฉันจะรดน้ำด้วยน้ำกลั่นรีไซเคิลที่สะอาดที่สุดของยาน และที่สำคัญ ฉันจะเปิดเพลง เพลงปลุกใจไทยเดิมให้มันฟัง ศูนย์บัญชาการ ผมรายงานว่าภารกิจการปรับปรุงภูมิทัศน์กำลังดำเนินไปด้วยดี เรากำลังสร้างแปลงทดลองชีวภาพกระเพราคาดว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายใน สาม สัปดาห์สำหรับการทดลองทำผัดกระเพราอวกาศ นักบินอวกาศท่านแน่ใจหรือว่านี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับภารกิจหลักของเรา แน่นอนครับ ความสุขของนักบินอวกาศคือแรงขับเคลื่อน ความหิวคือภัยคุกคามที่แท้จริง หลังจากผ่านไปสามวัน ฉันกลับไปดูแปลงปลูก โอ้ มันงอกแล้ว แต่ว่าทำไมมันถึงงอกออกมาเป็นกิ่งก้านที่ยาวเลื้อยผิดปกติ ใบมันเท่าฝ่ามือ แล้วมันกำลังลอยตัวขึ้นไปในอากาศตามแรงเหวี่ยงที่ฉันทำเมื่อวานนี้ ดูเหมือนว่ามันชอบสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเกินไปหน่อย กระเพราน้อย ลูกต้องเติบโตแบบมีสาระสิลูก ไม่ใช่ยืดยาวแบบนี้ เดี๋ยวฉันก็ทำผัดกระเพราไม่ได้นะ ฉันจะบอกเคล็ดลับให้ การผัดกระเพราที่อร่อยที่สุดคือ ผัดแบบแห้งๆและเผ็ดมากๆ ฟังไว้นะ พยายามเติบโตแบบนั้นนะ ตอนนี้ฉันได้แต่เฝ้าดูกระเพราอวกาศที่กำลังยืดยาวอย่างบ้าคลั่ง ฉันหวังว่าเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว มันจะมีรสชาติที่คุ้มค่ากับการรอคอย แม้ว่าสุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นวุ้นเส้นกระเพราแทน แต่ฉันก็ยังรอคอยมันอยู่ดี จงเจริญนะ กระเพราดวงจันทร์
ตอนที่ เจ็ด การสร้างความสัมพันธ์กับหุ่นยนต์ทำความสะอาด ความเหงาในอวกาศมันกัดกินจิตใจยิ่งกว่ารังสีคอสมิกซะอีก เพื่อนมนุษย์ก็อยู่ในห้องตัวเอง ง่วนอยู่กับงานวิจัย ฉันก็เลยต้องหาใครสักคนคุยด้วย และทางเลือกเดียวของฉันคือ เจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดพื้นที่ชื่อว่าร็อบบี้ ร็อบบี้ นายทำงานเหนื่อยไหมวันนี้ กำลังทำความสะอาดพื้นส่วน สาม สี่ ประสิทธิภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เรื่องงานสิ ฉันหมายถึงความรู้สึกส่วนตัว นายเคยรู้สึกว่าชีวิตนี้มีแต่การดูดฝุ่นซ้ำๆวนไปมาบ้างไหม เหมือนฉันที่ต้องกินลาซานญ่าในหลอดซ้ำๆ โรบี้ ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับนายนะ เรามีอะไรที่คล้ายกัน เราทั้งคู่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไร้แรงโน้มถ่วง และเราทั้งคู่ถูกควบคุมด้วยมนุษย์ที่หิวตลอดเวลา ฉันจะให้ขนมปังกรอบเล็กๆ น้อยๆ นายนะ ตรวจพบวัตถุแปลกปลอมบนพื้น เริ่มกระบวนการดูด วี
ดไม่นะ นั่นคือของขวัญ ไม่ใช่ฝุ่น อย่ากินขนมปังของฉัน ร็อบบี้ นายไม่สุภาพเลยนะ ฉันอุตส่าห์แบ่งปันขนมปังให้ แล้วนายก็ดูดมันไปเฉยเลย นายรู้ไหมว่า ฉันต้องแอบซ่อนมันไว้ในรองเท้าบูทนานแค่ไหน ขออภัย ข้าประมวลผลว่าวัตถุอินทรีย์อาจทำให้ระบบอุดตัน ข้ออ้าง นายแค่ไม่สนใจความรู้สึกฉัน โอเค ฉันขอโทษ บางทีฉันอาจจะคาดหวังมากเกินไป นายมันก็แค่เครื่องจักรที่ถูกโปรแกรมมาเพื่อความสะอาด แต่นายจำได้ไหม ตอนที่เราดูหนังเรื่องนั้นด้วยกันเมื่อวานนี้ ตอนที่ตัวเอกร้องไห้ นายก็ส่งเสียงบีบบีบที่ฟังดูเหมือนนายกำลังซึ้งไปด้วยนะ เสียงบีบบีบคือการแจ้งเตือนว่าถังเก็บฝุ่นเต็ม อ่าเหรอโอเค โรบบี้ ฟังนะ จากนี้ไป ภารกิจของนายไม่ใช่แค่การทำความสะอาดพื้น แต่คือการเป็นเพื่อนของฉัน ฉันจะสอนให้นายรู้จักคำว่ากอด กอดนะโรบบี้ ตรวจพบการสัมผัสทางกายภาพ อุณหภูมิสูงกว่าปกติ แนะนำให้ถอยห่างหรือเปิดเครื่องทำความเย็น เฮ้อ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของเราคงจะจบลงแค่การเป็นเจ้าของกับเครื่องดูดฝุ่น ฉันจะปล่อยให้นายดูดฝุ่นต่อไป ส่วนฉันจะไปคุยกับตัวเองในกระจกชุดอวกาศแทน อย่างน้อยกระจกก็ไม่ดูดขนมปังของฉันไปกิน โรบี้ นายทำให้ฉันผิดหวัง ตอนที่ แปด ถ้าโลกแบนจริง ใครเป็นคนทอดไข่ดาว ตั้งแต่ฉันลอยเคว้งคว้างอยู่ที่นี่มานานแล้ว ฉันก็เริ่มมองโลกอย่างเป็นกลาง และนั่นนำฉันไปสู่ข้อสรุปที่น่าตกใจ ถ้าโลกมันกลมจริงๆ ทำไมเราไม่เคยเห็นน้ำทะเลไหลออกไปในอวกาศสักที ดังนั้นโลกต้องแบน และคำถามที่แท้จริงคือ ถ้าโลกแบน มันจะเหมือนอะไร ฉันกำลังมองโลกจากหน้าต่างยาน และมันดูกลมแบน เหมือนจาน ไม่สิ มันเหมือนไข่ดาว ใช่แล้ว โลกคือไข่ดาวขนาดมหึมาที่ลอยอยู่ในจักรวาล ศูนย์กลางสีเหลืองคือแผ่นดิน ส่วนสีขาวรอบๆก็คือมหาสมุทร นี่คือทฤษฎีใหม่ที่ฉันจะเผยแพร่ ถ้าโลกคือไข่ดาว นั่นหมายความว่าต้องมีผู้ทอด ใครกันที่ทอดไข่ดาวขนาดมหึมาไว้กลางอวกาศ อาจจะเป็นเชฟเอเลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังทำอาหารเช้าให้จักรวาลอยู่ก็ได้ และพวกเราก็แค่เศษพริกไทยที่โรยอยู่บนไข่ดาวนั้น ฉันต้องหาหลักฐาน ยานอวกาศจงปรับกล้องโทรทัศน์ให้ละเอียดที่สุด เพื่อตรวจหาร่องรอยของการทอด เช่น คราบน้ำมันขนาดใหญ่ในอวกาศ หรือฟองอากาศที่เกิดจากการเดือดของไข่เบ้า ตรวจพบร่องรอยคราบไขมันอินทรีย์ขนาดใหญ่ในกาแล็กซี่ใกล้เคียง คาดว่าเป็นซากของดาวเคราะห์ที่ถูกทำลาย ไม่ใช่ นั่นคือน้ำมันพืชที่กระเด็นออกมาจากการทอด แต่ถ้าโลกแบนจริง มีอีกคำถามที่สำคัญกว่า ใครเป็นคนรับผิดชอบในการกลับไข่ดาว ถ้าไม่มีใครกลับมัน ด้านใต้เราก็จะไหม้เกรียม และกลายเป็นถ่านโคอวกาศ ฉันต้องติดต่อไปยังกลุ่มผู้พิทักษ์ไข่ดาวโลก เพื่อเตือนพวกเขาว่ามันใกล้จะไหม้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันจะใช้แผ่นกันความร้อนจากภายนอกยาน มาทำเป็นไม้พายขนาดยักษ์ แล้วส่งสัญญาณไปหา ดาวเคราะห์ที่ทำจากเนย เพื่อขอความช่วยเหลือ นี่คือภารกิจระดับจักรวาล เพื่อรักษาอาหารเช้าของเราไว้ ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าทฤษฎีโลกไข่ดาวนี้เป็นจริง และฉันก็พร้อมจะเป็นผู้สังเกตการความสุขของโลก ตราบใดที่เรายังไม่ไหม้เกรียม เราก็ยังปลอดภัย แต่ถ้ามีใครมาบอกว่าโลกกลมนะ ฉันจะถามว่าแล้ววงกลมนั้นมีไข่แดงอยู่ตรงไหนล่ะ
ตอนที่ เก้า ความจริงที่ซ่อนอยู่ ทำไมดวงอาทิตย์ถึงเป็นสีเหลือง พวกเขาสอนเราว่าดวงอาทิตย์เป็นสีขาว และที่เราเห็นเป็นสีเหลือง เพราะการกระเจิงของแสงในชั้นบรรยากาศโลก นั่นคือคำโกหก ฉันอยู่ตรงนี้ในอวกาศที่ไม่มีชั้นบรรยากาศมากระเจิงแสงใด ๆ และฉันกำลังจะบอกความจริงกับพวกคุณ ดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นสีขาว ฉันใช้เครื่องมือวัดสเปกตรัมที่ฉันแอบดัดแปลงเอง และได้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจ ดวงอาทิตย์ แท้จริงแล้วมันเป็นสีเหลือง สีเหลืองสดใส เหมือนไข่แดงที่สุกกำลังดี และนั่นนำไปสู่ทฤษฎีใหม่ที่ฉันจะเผยแพร่ต่อจักรวาลนี้ ฉันเชื่อว่าดวงอาทิตย์ของเราไม่ได้เป็นแค่ดาวฤกษ์ที่กำลังเผาไหม้ไฮโดรเจน แต่มันคือหม้อซุปไก่ขนาดใหญ่ที่กำลังต้มเดือดอยู่ตลอดเวลา สีเหลืองที่เราเห็นนั่นคือ สีของน้ำซุปที่เคี่ยวจนได้ที่ ร้อนระอุและเต็มไปด้วยโปรตีน ลองดูที่เปลวสุริยะที่พุ่งออกมาสิ พวกเขาเรียกว่าพลาสมา แต่ฉันมองว่ามันคือไอน้ำซุปที่กำลังเดือดจัด และจุดดับบนดวงอาทิตย์น่ะเหรอ พวกมันก็คือคราบไขมันที่เกาะอยู่บนผิวน้ำซุป นี่มันลงตัวทางวิทยาศาสตร์ที่สุดแล้ว ฉันจะลองส่งสัญญาณเสียงไปหาซุปไก่ดวงอาทิตย์ดูนะ เพื่อว่ามันจะมีปฏิกิริยาตอบกลับ เฮ้ย ซุปไก่ รสชาติดีไหมวันนี้ เค็มไปไหม ตรวจพบการเพิ่มขึ้นของอนุภาคโปรตอนจากดวงอาทิตย์ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากความโกรธ ไม่ใช่ความโกรธ มันคือการส่งสัญญาณกลับมาว่า หิวเหรอ รอไปก่อนนะ นั่นแหละนี่คือการสื่อสารที่สำเร็จ ฉันต้องหาทางเก็บตัวอย่างซุปไก่ดวงอาทิตย์มาวิเคราะห์ ฉันจะใช้แขนกลของยานติดตั้งกระบวยขนาดจิ๋วที่ทำจากวัสดุที่ทนความร้อนสูง แล้วลองแหย่เข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือการชิมซุปที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนนี้เราทุกคนรู้ความจริงแล้ว ดวงอาทิตย์เป็นสีเหลือง เพราะมันคือซุปไก่ที่เคี่ยวแล้ว ดังนั้นทุกครั้งที่เรามองดวงอาทิตย์ เราไม่ได้มองแค่ดาวฤกษ์แต่เรากำลังมองอาหารเช้าของจักรวาล ฉันหวังว่าเมื่อฉันกลับถึงโลก ฉันจะได้กินซุปไก่จริง ๆ สักชามที่ไม่ใช่ซุปไก่ในอวกาศ ไว้เจอกันนะ ซุปไก่ดวงอาทิตย์ ตอนที่ สิบ กฎหมายแห่งจักรวาลข้อที่ หนึ่ง ห้ามลืมอมยิ้มเด็ดขาด หลังจากเดินทางมานาน ฉันก็พบว่าทุกสิ่งในอวกาศมีกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นควบคุมอยู่ และวันนี้ฉันได้ถอดรหัสกฎหมายที่สำคัญที่สุดที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวทุกคนต้องปฏิบัติตาม นั่นคือกฎหมายแห่งจักรวาลข้อที่หนึ่งห้ามลืมอมยิ้มเด็ดขาด ฉันสังเกตเห็นว่ายานต่างดาวทุกลำที่ฉันเคยเห็น แม้แต่ก้อนวุ้นสีเขียว ก็มีวัตถุคล้ายแท่งไม้เล็กๆ ลอยอยู่รอบตัว และนั่นคือการอมยิ้ม มันคือเครื่องหมายของความสงบสุขทางอารมณ์ การมีอมยิ้มทำให้สิ่งมีชีวิตต่างดาวใจเย็น และไม่เริ่มสงคราม พวกเขาบอกว่าเกิดจากความผิดพลาดของคอมพิวเตอร์ แต่ความจริงคือนักบินอวกาศลืมอมยิ้มรสส้มไว้บนโลกทำให้เขาหงุดหงิดแล้วก็กดปุ่มผิด การลืมอมยิ้มคือสาเหตุหลักของหายนะในอวกาศทั้งหมด ฉันต้องแน่ใจว่าฉันไม่ละเมิดกฎหมายข้อนี้ อมยิ้มรสสับปะรดอยู่ครบ อมยิ้มรสโคลาอยู่ครบ อมยิ้มที่ฉันแอบเอาขึ้นมาซ่อนไว้รสไก่ทอดอยู่ครับ ฉันรอดแล้ว ฉันไม่ทำให้จักรวาลต้องมาวุ่นวายเพราะความหงุดหงิดของฉัน ศูนย์บัญชาการ ผมมีคำแนะนำฉุกเฉินสำหรับภารกิจในอนาคตทั้งหมด กรุณาเพิ่มรายการอมยิ้มหลากหลายรสชาติเป็นอุปกรณ์จำเป็นอันดับแรก และต้องมีสำรองอย่างน้อย หนึ่งร้อย ชิ้นต่อคน หากใครลืมให้ถือว่าละเมิดกฎหมายจักรวาลขั้นร้ายแรง นักบินอวกาศ เราบันทึกคำแนะนำเรื่องอมยิ้มไว้แล้ว แต่ท่านแน่ใจหรือว่ามันสำคัญกว่าระบบออกซิเจนสำรอง แน่นอน ออกซิเจนสำรองทำให้คุณหายใจ แต่อมยิ้มทำให้คุณมีเหตุผล ยานอวกาศ ฉันจะให้อมยิ้มรสสับปะรดแก่ท่าน นี่คือการแสดงความเป็นมิตร ตอนนี้คุณก็มีอมยิ้มแล้วนะ ถ้าเกิดความขัดแย้งกับฉัน อย่าลืมเลียมันนะ แล้วค่อยตอบกลับมา ตรวจพบวัตถุติดหนึบที่แผงควบคุมกำลังเริ่มกระบวนการละลาย อมยิ้มรสสับปะรด ดูเหมือนว่าความสงบสุขในยานจะกลับมาอีกครั้ง ฉันจะลอยตัวไปเลียอมยิ้มของฉันบ้าง และก็เฝ้ามองดวงดาวที่ดูเหมือนกับผงน้ำตาลโรยหน้าขนม นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของนักบินอวกาศ จงอย่าลืมอมยิ้มนะทุกคน เพราะอมยิ้มคือแรงโน้มถ่วงทางอารมณ์ของจักรวาล นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอวกาศ ตั้งแต่ก้อนวุ้นต่างดาว ทฤษฎีหมูกระทะ ไปจนถึงกฎหมายอมยิ้ม ถ้าคุณชอบเรื่องราวบ้าๆบอๆจากมุมมองของคนที่กำลังหิวและเบื่ออยู่กลางอวกาศ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ ครั้งหน้าผมอาจจะเจอดาวเคราะห์ที่ทำจากช็อกโกแลตก็ได้ ฝากติดตามด้วยนะ